ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วชวนทำเมนู หมูสามชั้นทอดน้ำปลา วัตถุดิบก็จะมีหมูสามชั้น น้ำปลา แป้งทอดกรอบ พริกไทย สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ นำหมูสามชั้นใส่ภาชนะ ตามด้วยน้ำปลา พริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน พักทิ้งไว้ 15 นาที จากนั้นเทแป้งทอดกรอบลงไป คลุกเคล้าให้ทั่วหมูสามชั้น นำไปทอดในน้ำมันร้อน ทอดให้มีลักษณะเหลืองกรอบสุกตามต้องการ จากนั้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน นำหมูสามชั้นมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เสร็จแล้วค่ะกับเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลา รับประทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ